เมลไหมเซนเตอร์มาดาม คาราเมลค่ะดิฉัน
ขอบคุณค่ะ
ดิฉัน
ชิ้นใหญ่ <laughs> ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ มาอีกแล้ววันหยุดของเรา <laughs> เดี๋ยวจะพาไปดูเทศกาลงานนะคะ สวัสดีค่ะ เทศกาลงานอาหาร ที่เซ็นทรัลเวิลด์ นี่กะละแม อันนี้เรามางานนี้โดยเฉพาะเลย <laughs> เสียงแตกนิดนึงนะคะ แตกสาว <laughs> เสียงแตกสาว <laughs> เปล่าค่ะ เป็นหวัด หวัด What time? บาร์บีคิว สวัสดีค่ะสองท่าน สวัสดีค่ะ 10 ท่าน เราก็มาเรื่อยอะ เทสโต้ รสอะไรอะ รส original original ตายแล้วฉัน อุ๊ย มี taste ด้วย เทสโต้ก็ taste จริงๆนะ งูค่ะ ฉันกำลังไลฟ์ อุ้ย สวัสดีค่ะ 29 ท่าน <laughs> How are you? Long time no see นะคะ everyone <laughs> กว่าจะได้ไลฟ์ แวว อันนี้อะไร อ๋อโอเค อันนี้เป็นเต้าหู้นะคะ เต้าหู้เขาเรียกว่าอะไรนะเต้าหู้ประยุกต์เปล่า เออ <chuckles> เราก็ถนัดแต่ประยุกต์เนี่ยแหละ เฮ้ยใช้ถ้อยคำผิดนะ อันนี้อะไรวะเขาเรียกอะไรอะ รส sour cream และชีส มันเป็น soy อะ soy protein น่ะเออใช่ ถั่วเหลืองประยุกต์ ทำออกมาเป็นแบบเนี้ย เสียงอื้อฮือ เสียงเดี๊ยน มาแล้วโอ้โฮ นี่ค่ะของ Taste สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราไปไอ้นี่ดีกว่า เซ็น งานอาหารค่ะเทศกาลอาหาร มันจะมีอยู่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์ มากันนะคะ ใครบ้านใกล้อันนี้คืออะไรเอ่ย น้ำจิ้มหมูกระทะ อ๋อเหรอ กล่องเท่าไรอะ130อืม นี่ตัวอย่างโชว์ น้ำจิ้มหมูกระทะ โปรตีน soy อันนี้สาหร่ายประยุกต์ <chuckles> เราก็ถนัดแต่คำว่าประยุกต์ประยุกต์อะ อืม Excuse me すみません คนญี่ปุ่น เราพูดภาษาญี่ปุ่นได้เราก็ต้องพูดภาษาญี่ปุ่นกับเขาอะเนาะ <chuckles> เนี่ย มีการถ่ายรูปด้วย ฉันตื่นกล้องอุ๊ยฉันสวยจัง <chuckles> Hello everyone อุ๊ยสวัสดีค่ะอุ๊ยตายแล้ว32ท่าน จ๊ะเอ๋ <chuckles> Long time no see ค่ะ How are you? เออแล้วมันจะแล้วมือก็ไม่นิ่งนะ นี่เราว่าตัวเองอยู่นะคะ กลายเป็นว่า กลายเป็นว่า มองหน้าจอแล้วแบบเวียนหัวจังเลย ไม่นิ่งเลยอะไรอย่างเงี้ย จะพาไปไหนดี เดี๋ยวพาไปเซ็นทรัลเวิลด์ มันจะมีเทศกาลอาหารน่ะค่ะ อันนี้กี่นาทีแล้วเนี่ย 6 นาที อ๋อ อีก 4 นาทีเราจะหยุดไลฟ์นะคะ อีก 4 นาที ขอบคุณนะคะ เหลือเท่าไรเนี่ย โอ้โฮ 32 <chuckles> Thank you so much <chuckles> โอ้ เนี่ย ไปร้านอาหารญี่ปุ่นเจอบ่อยมากตัวนี้ จะวางบนโต๊ะ คิโกมัง คิโกมังอะ นี่これこれは special fry โอ้ อันนี้ของต่างชาติหมดเลยอะ บิ๊กซีที่ไหนก็ไม่สะใจเท่าบิ๊กซีราชดำริ ของเยอะจริงๆแม่เจ้า อุ๊ย น้ำมัน เราก็จะค่อยเดินๆนะคะ เพราะว่าปกติเป็นคนเดินเร็วมากเลย เร็ว เร็วไม่ใช่เร็วนะ ปกติเป็นคนเดินเร็ว Sorry excuse me Thank you <giggles> งั้นหาที่รอง <laughs> ตกใจเลย <chuckles> อันนี้อะไรนะ ชา อุ๊ย 7 นาที 8 นาที อีก 2 นาทีค่ะ หยุดไลฟ์ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวอีกประมาณ 30 นาที เดี๋ยวเราจะไปไลฟ์ที่เซ็นทรัลเวิลด์เทศกาลอาหารนะคะ เยอะมาก ส่วนใหญ่จะเป็นของเชฟที่ออกทีวีอะ ซึ่งเราก็ไม่เคยดูทีวี เออ เราไม่ดูทีวีมา 5 ปีแล้วค่ะ <chuckles> ยังไม่รู้ด้วยซ้ำ ดารงดาราคือใครบ้าง ข่าวเข่าวก็ดูแต่จากแบบ ออนไลน์ อะไรอย่างเงี้ย เออ นะ ปัจจุบัน ก็ไม่แปลกใจถ้าทีวีมันจะเจ๊ง อ๋อ ไม่ ยังไม่เจ๊งเนาะ เขาก็ยังไอ้นี่ไปเรื่อยๆ <chuckles> เขาก็ยังถ่ายทอดอยู่ แต่ข่าวอะ แต่ข่าวก็น่าจะไม่นี่ แต่เกี่ยวกับอะไรนะ ละครมันคงไม่เหมือนเดิม อะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันมีให้ดูได้หลากหลายจริง ๆ นะ ตั้งแต่อุ๊ย ข้าวเกรียบปลาทู อืม เท่าไรเนี่ย 49 บาท ถุงเบ้อเร่อ
เรียนท่านผู้มีอุปการะคุณทราบเพื่อป้องกันการสูญหายในทรัพย์สินของท่าน
49 บาทค่ะ อุ๊ยใจหาย
กรุณาอย่าสะพายกระเป๋าเงินไว้ด้านหลังหรือด้านข้าง
ค่ะไม่สะพายเลย
รวมทั้งอย่าวางกระเป๋าเงิน โทรศัพท์มือถือ หรือสิ่งของมีค่าใดๆไว้ในรถเข็นโดยไม่มีผู้ใดดูแล
อืมผาสวรรค์
ขณะเลือกชมเลือกซื้อสินค้า
จริงเราขึ้นสวรรค์ชั้น 7 ชั้นดาวดึงส์
และกรุณา ระวังบุตรหลานของท่านปรากฏด้วยนะคะ
เพราะว่ามันชื่อปลาสวรรค์ <chuckles>
เรียนท่านผู้มีอุปการะคุณทราบ เพื่อป้องกันการสูญหายในทรัพย์สินของท่าน
ลิโช
กรุณาอย่าสะพายกระเป๋าเงินไว้ด้านหลังหรือด้านข้าง
ยาว เขียนว่ายาว <chuckles>
รวมทั้งอย่าวางกระเป๋าเงิน โทรศัพท์มือถือ หรือสิ่งของมีค่าใดๆไว้ในรถเข็น
หนังปลากรอบทอดกรอบ
โดยไม่มีผู้ใดดูแล
หนังปลาแซลมอน
ขณะเลือกชมเลือกซื้อสินค้า
คลุกไม่เค็มนะคะ
และกรุณาระวังบุตรหลานของท่านปรากฏด้วยนะคะ
ไอ้ที่เราชิมอ่ะส่วนใหญ่เค็มทั้งนั้นเลยเป็นเพราะเราไม่กินเค็มมั้งจริงๆเรากินก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
Cabin To prevent the loss of your belongings,
สมมติเราไม่เคยใส่ น้ำตาลเราไม่เคยใส่นี่เลย
please beware of your handbag. Do not wear it on your back or on the side.
เพราะฉะนั้นเวลามาชิมอะไรพวกเนี้ย จะเค็มสำหรับเรา
Also, do not leave your mobile phone
มากสำหรับ ลิ้นเรามากเลย
or any valuable
คนอื่นบอกโอ๊ยไม่เห็นจะเค็มเลยแต่เราจะ
cart
เค็มค่ะ
while you are shopping. And moreover, please beware of missing your children.
สู้เค็ม เลย โหน้ำปลายังไม่ กินเลยไข่เจียวยังไม่ใส่น้ำปลาเลย <chuckles>
They will beware the customers. To prevent the loss of your belongings, please beware of your handbag.
ยังจืดอ่ะ เราเป็นคนที่กินจืด
Do not wear it on your back or on the side.
มาก พริกยังไม่ค่อยจะไอ้นี่บ๊ายบายเธอ
Also, do not leave your mobile phone
ของ ชอบ
or any valuable unattended at all time in the shopping cart while you are shopping.
<chuckles> เชื่อเชื่อ
And moreover, please beware of missing your children.
เชื่อเชื่อ เชื่อเชื่อภาษาจีน
Thank you for shopping IBC.
ไทยเนี่ยว้าวดีจังอุ๊ยทักทายค่ะสวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะโอ้โฮ พี่ชื่อจัมโบ้ค่ะ <chuckles> พี่ชื่อจัมโบ้ ดูจากที่ไหนเอ่ยคุณชื่ออะไรเนี่ย มาเกซู อืมคุณดูจากที่ไหนคะ อืม ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนู่น เทศกาลอาหาร เราก็ยังไม่เห็นนะยังไม่ได้ไปยังไม่ได้แวะไปถึงเซ็นทรัลเวิลด์ แต่มองแวบๆแล้วแหละว่ามันมีเขามาตั้งแบบ เต็มหน้าเซ็นทรัลเวิลด์เลย สวัสดีนะคะขอบคุณมากเลยดูอยู่ที่ไหนเอ่ย เสียงเซ็กซี่หน่อยนะคะ <laughs> เซ็กซี่มาก <chuckles> 10 นาทียังโอ้โฮ11 นาทีด้วย ไปก่อนนะแป๊บหนึ่ง เราหยุดไลฟ์ก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ เจอกันอีกประมาณ30 นาทีเจอกัน